กาแฟบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับก็เป็นผมว่ามันเป็น
ครับ
moment ที่เราได้ใช้กับคุณพ่อแล้วเรารู้สึกว่าเออเมื่อก่อนเราไม่ค่อยได้คุยกับคุณพ่อเลยแต่พอแบบมานั่งกินกาแฟเริ่มกินกาแฟด้วยกันอะไรเงี้ยมันแบบได้ได้ใช้เวลาครอบครัวที่แบบว่าเออได้นั่งคุยกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็แบบว่า
อ๋อ อืม
happy
เออจริงจะเห็นด้วยเลย คือมันเป็นการสร้าง moment ที่แบบพิเศษมากๆ ง่ายๆ จริงๆ แบบอยู่ที่บ้านก็ได้เนาะ
ใช่ครับผมก็ผมให้คุณพ่อบดครับผมเมื่อยอะ <laughs> ต่อให้มีคอมมานดันเต้แล้วก็ตามเรามันก็ยังเมื่อยอยู่ดีครับ
ครับผมโอ้โห
ไม่เป็นไรครับพี่โป้พี่โป้เชิญบทได้เลยครับ
สุดท้าย สุดท้ายให้คุณพ่อทำอยู่ดีนะโอ้น่ารักมาก แต่ว่ามันก็เป็น moment ที่น่ารักน่ารักเกิดขึ้นง่ายๆนะครับเป็นแค่แบบมีกาแฟแค่โปรดเนาะกับคนในครอบครัวหรือแบบคนพิเศษของเรานะฮะ
ครับ จะได้มาอัปเดตกาแฟในปีนี้ด้วย
ครับ อ่ะเดี๋ยวอย่างนี้อาร์ตพูดถึงปีโป้เดี๋ยวเราเชิญปีโป้ขึ้นมาเลยดีกว่าครับปรบมือกับปีโป้ของเราด้วยนะครับ นี่ตอนนี้เขามีการผันตัวเองด้วยนะ
โห
มาเป็นแบบบาริสต้ามาเป็น
ยังไม่ได้ไปที่ร้านเลยนะขอโทษนะครับ
มาเป็นเจ้าของร้านคาเฟ่แล้วนะครับปีโป้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห นี่นะฮะเดี๋ยวนะ ขอชื่อร้านอีกทีหนึ่ง
อรุณคาเฟ่ครับผม
อรุณคาเฟ่นะฮะซึ่งเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยอรุณคาเฟ่ก็มาอยู่กับเราในงานด้วยตลอด 10 วันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนนะครับคุณนุกนะครับยืนประกบกันนิดนึงเนาะด้านนี้นะครับอ่ะเอาล่ะเดี๋ยวอรุณคาเฟ่เนี่ย เดี๋ยววันนี้ปีโป้จะมีมารังสรรค์เมนูของที่ร้าน
ครับผม
ให้ทุกคนได้ลองชิมกันดูด้วย
ครับ
นะครับเดี๋ยวคุณรู้ไหมว่าอัพเองเขาก็เป็นสายแบบ coffee lover เหมือนกันคุณพอรู้ไหมเนี่ย
รู้รู้อยู่แล้วครับเคยทานกาแฟด้วยกันมาด้วย
รู้เหมือนกันใช่ไหม โอ้ยเคยทานกาแฟด้วยกันด้วย โอ้โหเป็นไงครับตอนทานกาแฟด้วยกันนี่คุณคุณคุยอะไรกันฮะ
ก็อร่อยดีครับ อร่อยดีครับอร่อยดีครับ
ดี
ครับ
ตอนนั้นไปกินที่ร้านรุ่นพี่เราครับ
เออแรก ๆ เลยแรกๆสมัยก่อน
ใช่
อ่าอ่ะแล้วตัวปีโป้เองอะมาเป็นมาเป็นเจ้าของแบรนด์อรุณคาเฟ่ได้ไงครับ
คือมันเริ่มจากว่าอยากทำร้านกาแฟ เพราะว่าเราชอบกลิ่นชอบอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ได้มาลองดริปกาแฟดูก็ยิ่งชอบ
อืม ครับผมอ่ะเอาล่ะ
ประมาณ
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเราได้คุยกับปีโป้แบบว่าถึงแรงบันดาลใจต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องราวที่ทำให้เกิดอรุณคาเฟ่แล้วก็เดี๋ยวจะมาดริฟกาแฟให้ทานกันด้วย
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้ต้องขออนุญาตขอบคุณนะครับทางด้านของโพโอเวอร์แลบก่อนนะครับที่มาร่วมรังสรรค์เมนูสุดพิเศษนี้กับน้องอัพของเราครับ
ครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ขอบคุณนะฮะคุณบอลกับคุณนุ๊กด้วยนะครับขอบคุณมากๆเดี๋ยวใครสนใจก็ไปที่บูธได้
อยู่ด้วยกันนะ
ไม่ผมไม่ผมไม่บดกาแฟให้คุณแน่นอน
นะครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวไหนๆก็อยู่ด้วยกันแล้ว
เดี๋ยว
นะครับ ไม่ใช่ได้ไหมล่ะก็เดี๋ยวก็อยู่ให้เขาทำให้ดูก็ได้เผื่อจะได้วิชาเพิ่มเติมไง
อ่า
อ่า
ดีไหม ดีไหมดีไหมเดี๋ยวได้วิชาเพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวให้เก็บภาพกันก่อนทั้ง
ครับ
อ่า
สองท่านน้องปีโป้กับน้องอัพของเรานะฮะนี่
อ่ะตรงกลาง
มาเลยฮะพิเศษมากนะจริงๆนี้ต้องคนละคิวนะแต่ว่าเห็นแบบเออเขามาจอยกันได้อยู่แล้วสำหรับทั้งสองท่านนี้เป็นสาย Coffee Lover เหมือนกันทั้งคู่ อ่ะเชิญเลยฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้น้องปีโป้แล้วก็น้องอัพเขาจะมารังสรรค์อีกหนึ่งเมนูให้กับทุกท่านนะฮะได้ลองชิมลอง test กันดู จะเป็นเมนูอะไรนะครับเอาละครับเดี๋ยวให้พี่ๆสื่อมวลชนของเราเก็บภาพกันก่อนนะครับ
เม็ดนี้ครับ เป็นคอสตาริกาครับผม เป็น natural process ครับผม จะมีความ fruity แล้วก็เบอร์รี่ครับผม
โอเค
อืม
นะครับเอาล่ะแต่ว่าเดี๋ยวพี่โป้ครับเดี๋ยวก่อนจะ drip นะครับเดี๋ยวขอบคุณน้องอัพของเราด้วยนะครับผมให้กับน้องอัพด้วยครับ
ได้ครับ ครับขอมอบ ให้ให้ปีโป้ได้โชว์
ไม่ช่วยโปรโมทหน่อยเหรอ
ได้ครับ
เออเอ้ยแต่สวยนะแต่สีสวยดีนะอ๋อไม่เป็นไร
โบปรับโปรโมทแล้วด้วย
เดี๋ยวจะอยู่ด้วยกันไหมล่ะอัพขนาดนี้จะอยู่ด้วยกันเลยไหมล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้แล้วครับได้ครับมีมีอีกมีอีกที
โอเคนะครับปรบมือกับน้องอัพของเราด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ นะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะฮะอ่ะมาถึงตรงนี้ปีโป้ยังไงนะเมื่อสักครู่คุณหยิบอะไรขึ้นมานะฮะ
ครับผมเป็นเมล็ดครับผมคอสตาริกาครับผมเป็น natural process ครับ จะออกเป็นเบอร์รี่แล้วก็
อืม
fruity ครับ
โอ้นะครับย้อนกลับไปนิดหนึ่งคุณบอกว่าคุณชอบในเรื่องของกาแฟมากๆมันเริ่มต้นได้ยังไงเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
ครับ คือจริง ๆ แล้วว่ามันเริ่มจากร้านที่ภูเก็ตก่อนครับ เป็นของแฟนพี่สาว
อืม
แล้วก็พอ plan ว่าจะมาเปิดที่กรุงเทพเนี่ยเขาก็เลยถามเราว่าเอ้ยสนใจไหมอยากทำไหม
อ๋อ
ใช่แล้วพอเราเริ่มเรียนเนี่ยเราก็สนุกแล้วก็พอได้เห็นการ drip กาแฟกับทำ latte art เราชอบเรื่อง
อืม
flavor มากกว่าความสวยงามตอนนั้น
ครับผม
ใช่เราก็เลยพอลอง drip ด้วยตัวเองแล้ว ก็รู้สึกว่าเวลาคน drip ต่อให้ทุกอย่างเหมือนกัน
อืม
แค่เปลี่ยนคน drip
ครับ
รสชาติก็เปลี่ยน character เปลี่ยน
โอ้
ก็เลยรู้สึกว่าเราอยากสร้าง character ของตัวเองขึ้นมา
โอ้โห แล้วอรุณคาเฟ่นี่เกิดขึ้นนานหรือยังฮะ
เกิดขึ้นมาหนึ่งปีครึ่งแล้วครับผม
หนึ่งปีครึ่ง
ใช่ครับ
นะครับ นี่คือคือพอเริ่มหลงใหลเนาะเราก็เลยตัดสินใจเปิดเป็นอรุณคาเฟ่ขึ้นมาเลย
ครับ ใช่ครับ
ครับอ่ะเอาล่ะ แล้ววันนี้นะครับปีโป้เตรียมเมนูอะไรจากร้านอรุณคาเฟ่มาให้ทุกท่านได้ลองชิมกันดูนะครับ
ก็เป็นเอ่อ filter coffee ครับผม เป็นกาแฟ
Filter Coffee
drip ใช่
ครับผมตอนนี้พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ แต่ขอตั้งน้ำก่อนนะครับ
ได้เลยได้เลย
ดูอุณหภูมิน้ำก่อน
นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะได้มาลองชิมนะครับ เมนูนี้นะครับ จากน้องปีโป้ของเรานะครับ จากอรุณคาเฟ่อ่ะเดี๋ยวเชิญด้านหลังเลยนะครับ มาเลย
ตื่นเต้นมากเลยนะฮะ ไม่เคย drip กาแฟให้คนอยู่เยอะขนาดนี้มาก่อน
จริงเหรอ
ใช่
โอ้โห
จริงๆแล้วก็กำลัง training อยู่ครับผมปีหน้าอยากลงแข่ง
ครับ
brewing เหมือนกันครับ
เฮ้ยจริงป่ะจริงป่ะโหนี่คือจริงจังแล้วนะนี่คือจริงจังเลยจริงจังเลย
ใช่ จริงจังแล้วครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวมีผู้ช่วยครับ มีผู้ช่วย
ท่านนี้เลย
ใช
นะฮะ
่
ครับกำลังเขาเรียกว่าเรียนรู้นะฮะ
กำลังเรียนรู้ครับ
กำลังฝึกฝนวิชากันอยู่
ใช่ครับผม
นะฮะ อ้าวโอ้โหนี่ท่าไปสักครู่เท่ได้อีก เท่ได้อีกนะฮะเท่ได้อีกนะครับ
ครับ อ่ะ ระหว่างรอน้ำนะครับเราก็จะมาบดกาแฟกัน
ครับผม เอาจริงๆก็ถือว่าก็เรียนรู้ยังไม่ได้นานมากเนาะแต่ก็รู้สึกว่าชอบมากๆเลย
ใช่ ใช่ครับผม สนุกดีครับ เพราะรู้สึกว่าเวลาเรา drip กาแฟแล้วพอมีคนกินเนี่ยแล้วเขาแบบ happy เขาบอกอร่อยเนี่ย เรารู้สึกดีใจ
อืม เนาะมันก็เป็นความสุขของคนทำเนาะ
ใช่ครับ
เออนี่ร้านอรุณคาเฟ่นะครับของน้องปีโป้อยู่ด้านไหนครับ
อยู่ตรงมุมนู้นครับผม
ด้านนู้นเลย ด้านมุมนู้นเลยนะฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวใครชิมเมนูนี้นะฮะแล้วติดใจเนี่ยสามารถไปชิมต่อได้ยังมีอีกหลากหลายเมนูเลย
มีครับ
อยู่กับเราครบสวัสดีครับนี่เดี๋ยวก่อนอื่นให้ทักทายชาวมาโยแล้วก็เหล่า
ครับขอบคุณครับที่แวะมาหานะครับผมแล้วก็อยากฝากทุกคนมางานกาแฟด้วยนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่
coffee lover ทุกคนนิดนึงฮะ
10 กันยายนนี้นะครับ
ครับผมนี่น้องอาร์ตปกตินี่เราเป็น coffee lover หรือเปล่าหรือยังไงบ้าง
เราสายกินครับผม
เหรอฮะ
เราสายกินกาแฟครับ
โอ้
สายกินกาแฟ
แสดงว่าเป็น coffee lover อยู่แล้ว
ครับผม
ชื่นชอบเมนูไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
คือปกติแล้วเมื่อก่อนนะมันแบบว่าแรก ๆ เราก็แบบว่า ไม่ค่อยได้กินแบบว่าเอ้ยกาแฟมันเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสมัยสมัยตอนแบบเพิ่งเข้ามหาวิทยาลัยอะไรเงี้ย
อืม ครับผม
โชคดีมีร้านอยู่ใกล้บ้าน
อ่า
แล้วรุ่นพี่เขาน่ารักมากเขาจะส่งแบบพวก filter coffee หรือพวก single origin อะไรเงี้ยเราก็แบบได้ลองมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยจน
อืม ครับ
จนรู้สึกว่าเออมันมีเสน่ห์ตรงที่ว่ากาแฟทุกตัว หรือแม้กระทั่งตัวเดียวกันการชงที่แตกต่างกันมันก็เกิดผลลัพธ์ที่แตกต่างกันเช่นกัน
อืม อ๋อหรือเมล็ดกาแฟสายพันธุ์เดียวกัน แต่ว่าปลูกต่างที่กัน
ครับ
แหล่งที่มาก็มีผลเหมือนกันเนาะ
ครับผม
ในเรื่องของจะเป็นกลิ่น หรือว่าตัวรสชาติต่างๆ
ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ ปกติแบบนี้ต้องดื่มทุกวันไหมฮะ
ก็ทุกวันครับก็แทบทุกวันครับผม
ทุกวันเลยเหรอ
ทุกวัน
โอ้
แต่แต่ขึ้นอยู่กับเวลาเหมือนกันครับ ถ้าวันไหนถ้าวันไหนรีบๆก็อาจจะต้อง drive thru เหมือนกันครับ
อื มก็ขึ้นอยู่สถานการณ์
ครับผม
แล้วก็กิจกรรมในแต่ละวันด้วย แต่วันนี้เนี่ยต้องมาเป็นบาริสต้านะครับ
ยากเลยครับ
ยากเลยเหรอ
เพราะเพราะเรากินอย่างเดียวไง เราไม่ค่อยได้ทำแล้วไงตอนนี้
เราสายกินไง แต่ไม่เป็นไรพี่เชื่อว่าเราสามารถทำได้
หรือปีโป้อยากทำให้กินไหม
แต่วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องอัพเนี่ยจะต้องมารังสรรค์เมนูหนึ่งให้กับเหล่ามาโย
ครับ
แล้วก็ทุกท่านได้ลองชิมกันดูด้วย
ครับ
นี่แต่ว่าเราจะไม่ให้คุณอยู่คนเดียว
เฮ้ยขอบคุณมากครับ
เรามีผู้ช่วยมาด้วย เรามีบาริสต้าตัวจริงเดี๋ยวจะมาช่วยน้องอัพด้วย
ได้เลย
นะครับตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับนะครับบาริสต้าของเราฮะจากร้าน Pour Over Lab นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยครับเชิญเลยครับ นี่มากันถึงสองท่านเลยนะฮะเรียนเชิญเลยนะครับทั้งสองท่านครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราให้ทั้งสองคนแนะนำตัวเองก่อนนะครับ เป็นใครยังไงบ้าง เชิญเลยครับ
ค่ะ ก็ชื่อนุกค่ะ เป็นเจ้าของร้านโพแลบค่ะ
คุณนุกนะครับปรบมือกับคุณนุกด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่ แล้วก็อีกหนึ่งท่านครับ
สวัสดีครับ ชื่อบอลครับ เป็นเจ้าของ
คุณบอล เป็นเจ้าของร้านเหมือนกันนะครับผมโอเคนะครับเอาล่ะวันนี้เดี๋ยวทั้งสองท่านคุณนุกแล้วก็คุณบอลต้องมาช่วยน้องอัพนิดหนึ่งเขาบอกเขาเป็นสายกินนะเขาไม่เคยแบบโอ้ทำ
ค่ะ
เราไม่ค่อยทำครับ
ไม่ค่อยทำเท่าไหร่แต่
หลังๆมาไม่ค่อยไม่ค่อยว่างก็เลยไม่ค่อยได้ทำครับ
ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เนาะนะครับแต่วันนี้ต้องได้มาลองทำด้วยตัวเองแล้วนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นไม่รอช้าเดี๋ยวเรามาที่ด้านหลังเคาน์เตอร์เลยดีกว่านะครับ
ค่ะ
มาเลยฮะ วันนี้ที่คุณบอลกับคุณนกเตรียมมาให้น้องอัพเนี่ยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปอยู่ฝั่งนู้น
โอเค
นะครับ โอเคฮะ มาวันนี้เตรียมเป็นเมนูอะไรมาให้น้องอัพได้ลองทำดูฮะ
วันนี้ก็จะเตรียมเป็นเมนู signature ของที่ร้านเราค่ะ ชื่อเมนู
ฮะ
Rum and Roll ก็คือตัวเนี้ยเอ่อเราจะใช้กาแฟสกัดเย็นของเรา ซึ่งเอ่อเลือกกาแฟที่เป็นพวก rum barrel aged อะค่ะ ที่จะเป็นกาแฟที่หมักในถังเหล้าต่างๆ มา blend เป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน แล้วก็ตัวนี้จะมีส่วนผสมของนมด้วย คือเพื่อให้ดื่มง่าย แล้วก็
อืม
ดื่มแล้วเหมือนกับกินพวกแบบ Irish coffee อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ให้อารมณ์แบบเหมือนกินค็อกเทลเบาๆอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ได้มีแอลกอฮอล์
ครับผมพอได้ไหมพอได้ไหมครับ
ประมาณนั้นนะคะ
เมนูนี้
ฟังฟังดูยากแต่เราไม่กลัวเพราะว่ามีพี่ๆสองคนจะโพเวอร์ไหล
โอเค
ครับผม
อ่ะดังนั้นตอนนี้คุณพร้อมไหม
อ่ะพร้อมสิครับ
พร้อมเลยนะ โอเค เอาละนะครับ มีอุปกรณ์มีอะไรบ้างฮะสำหรับเมนูนี้
เมนูนี้ก็จะใช้เอ่อตัวนี้ครับเรียก magnetic stirrer เพื่อ
ครับผม
ไว้ในการทำให้ตัวเอ่อเครื่องดื่มครับมี
อืม
texture ที่เบาขึ้นละมุนขึ้นครับ
อ๋อโอเค ครับผม ถัดมาครับ
ถัดมาจะเป็นตัว concentrate ก็คือตัวที่เป็น rum barrel aged
จะเป็น
อืม
ตัวนี้ค่ะจะเป็นกาแฟเอ่อ concentrate ของของเราค่ะที่ใช้พวกกาแฟจากเอ่อพวก
ครับ
rum barrel aged ทั้งหลายอะค่ะพวกกาแฟที่มีกลิ่นวิสกี้วานิลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาเป็นตัว blend ของของทางร้านเราเป็นส่วนผสมหลัก
แล้วอันนี้ถ้าดื่มแบบเปล่าๆเลยได้ไหมครับ
ครับ
ได้ค่ะได้ได้เหมือนกันคือ
ได้ไหม ได้เนาะ
อันนี้ก็คือมันจะเป็นเหมือน concentrate เป็น coffee concentrate คือเข้มข้น
ครับ
เราสามารถนำไปประยุกต์เองได้จะ
เจือจางกับน้ำก็ได้
ใช่ใช่จะทำเป็นอเมริกาโน่ใส่น้ำก็ได้ ใส่นมก็ได้ หรือจะ create ใส่น้ำผลไม้ก็ได้ อย่างที่บอกวันนี้เราลองทำเป็นแบบเหมือนถ้าคอวิสกี้เนาะก็จะแบบ
ครับ
มีความแบบละมุนเบา
คืออัพก็จะบอกว่างั้นไม่ต้องทำนะฮะเดี๋ยวเปิดฝาแล้วดื่มตรงนี้เลยถ้าสามารถดื่มได้เลยตรงนี้ใช่ไหมอัพ
ๆอาจจะเมาได้
สามารถแบบนี้เลยใช่ไหมฮะ
เอาเลยเหรอ
ลองลองค่ะ
โอเค
อันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์แต่ว่ามีกลิ่นอายของ
อ่
แห
วิสกี้เบา
าแบบว่าบาเรลที่
มมีกลิ่นเบาๆนิดนึง
ๆใช่ใช่
ที่แบบว่าหมักมา
ครับผม
ใช่ใช่
ก็จะมีความ ferment นิดนึงถ้าแบบ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้คอกาแฟตัวจริงนะคะใช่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 
เฮ้ยเขาตัวจริงเขาตัวจริง เขาตัวจริงบอกเลยคนนี้
ค่ะ
อ่าอ่ะถัดมาถัดมาครับ อุปกรณ์ต่อไปมีเพิ่มเติมไหมครับหรือว่าตัว ingredient อะไรบ้างครับ
Ingredient สุดท้ายจะเป็นแค่เป็นนมครับแค่นั้นเลยง่ายๆ
อ่า ครับผมแค่นี้เลย
แค่นี้เลยครับ
โอเคอ่ะเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม process แรกกันเลยครับ process แรกของเราครับมาเชิญครับ เริ่มด้วยยังไงบ้าง อันนี้เดี๋ยวอัพต้องทำแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้คุณนุ๊กกับคุณบอล
ผมเจ็บมือพอดีเลยอะครับ
อัพไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละคุณจะมามีข้ออ้างแบบนี้ไม่ได้นะนะฮะโอเค
เอาเลย
เดี๋ยวให้แนะนำแล้วก็ให้อัพเนี่ยลงมือทำด้วยตัวเองเลย
ครับผม ได้ครับ
นะครับมาพร้อม ขั้นตอนที่หนึ่งครับเชิญนะคุณบอล
ขั้นตอนแรกก็ง่ายๆครับ เดี๋ยวเราจะตวงนมทั้งหมด 100 ml 100 ml ครับ
ครับ
ครับผม
อ่า ทีนี้เราจะเทลงไปในตัว
เทเลย
cylinder อ่า
อ่าเราจะเติมนมลงไปนะครับในบีกเกอร์ก็คือ
ถือได้ สองมือได้เลย
ได้ครับ
เราต้องวัดก่อนเนาะเราต้องชั่งก่อน
เราเราจะเทสองครั้งครั้งละ
ครับ
มือสั่นนะ
ห้าสิบ
ยังไงคุณตื่นเต้นหรือยังไงฮะ
แน่นเลยครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ไม่ค่อยได้ทำ
ครับ
ก็คือเติมให้ถึงขีดห้าสิบเลยค่ะ
หนึ่งร้อยมลนะ
ใช่
ขีดห้าสิบครับ เทสองครั้ง
ปึ๊บ เอาไว้ถึงห้าสิบมลฮึบโอ้โห
อ่าโอเคค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวเราเทอันนี้ครับ ใส่ลงไปในขวดชมพู่เลย
อ๋อ
แล้วก็ใส่มาในนี้อีกทีหนึ่งฮะ
ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปึ๊บ
เรา
โอ้โห
รู้สึกเหมือนเป็นนักวิทยาศาสตร์เหมือนกันเนาะ
เนาะไม่เพราะว่าที่นี่คอนเซ็ปต์ของทางร้านจะเป็นเหมือนกับห้องทดลอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆคอนเซปต์ของเราอะก็คือเรา
ใช่ไหมเป็นโอเวอร์แลบ
เทครั้งครับ
ใช้หลักการวิทยาศาสตร์อะค่ะมาประยุกต์ใช้ในการทำกาแฟแล้วก็เครื่องดื่มอ่ามันก็เลยเป็นกิมมิค
อืม ครับผม ดูฮะ เฮ้ยตอนนี้ท่าเขาเริ่มได้แล้วนะท่าเขาเริ่มมาแล้วนะตอนนี้ เห็นไหมเขาแบบมีการวัดค่าคะแนนด้วยสายตาของเขาด้วย
คือคือคือยกคือยกขึ้นมาแล้วมือมันสั่น
เพื่อความแม่นยำ พี่กำลังพูด
กลัวมันจะไม่พอดี
พี่กำลังพูดให้ดูดีฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสูตรของทางร้านจะผิดเพี้ยนไป
อ๋อ โอเค
ค่ะ
ได้ครับ นี่อ่ะเติมนมลงไปหนึ่งร้อยมล
ครับผม
นะฮะ
ต่อไปก็เปิดตัวเครื่อง
ครับผม
magnetic stirrer ได้เลยค่ะ
เฮ้ยครับ
ค่อยๆหมุน
ค่อยๆหมุนใช่ไหมฮะต้องหมุนหมุนไปที่เท่าไหร่ยังไงบ้างครับ
หมุนได้เลยค่ะหมุนได้เลย หมุนไปประมาณครึ่งหนึ่งก็ได้ค่ะ
ประมาณครึ่งหนึ่งครับ
อ๋
ครึ่งหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
อ ครับปึ๊บ
อ๋
อ่า
นี่ โอ้
ใช
อ
่
อันนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ฮะ
ตัวนี้มันก็จะค่อยๆหมุนนะคะเพื่อเหมือนเพิ่มออกซิเจนเข้าไปในเครื่องดื่ม
อืม อ่า เป็นการเพิ่มออกซิเจนเข้าไปในเครื่องดื่มของเรา
ค่ะ
ครับ
ทำให้มัน
ก็จะ
ผม
ละมุน
ทำให้ใช่มันจะมีความแบบนุ่มมากขึ้นนะคะ
อืม ครับ
แล้ว
แล้วต่อไปทำเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราจะเทตัวกาแฟลงไป
ครับผม
ระหว่างนี้ต้องนานแค่ไหน
100 ml
ร้อยมล
ครับ
ก็ประมาณ 1-2 นาทีครับแป๊บเดียว
หนึ่งถึงสองนาที
งั้นระหว่างทางเราก็ต้องรีบ
อ่าระหว่างนี้
ระหว่างทำเราก็จะเท
เราก็ต้องรีบใช่ไหม
อ่าต้อง
ใช่ใช่
เราต้องรีบใช่ไหม
รีบต้องรีบนิดหนึ่งต้องรีบนิดหนึ่งฮะเอาละครับเฮ้ยโอ้โหนี่ต้อง
อ่า
test กลิ่นก่อน เป็นไงบ้างครับกลิ่นเป็นไงบ้างครับ
ใช่ใช่กลิ่นกลิ่นแบบกลิ่นแบบเหมือนแบบเหมือนรัมเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนี้ปริมาณเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยมลเหมือนกันครับ
หนึ่งร้อยมลเหมือนกัน
เราเทเทลงไปได้เลยไหม
เทลงไปที่อันนึงครับ
อันนู้น
ค่ะขวดที่สอง
ปึ๊บ นี่ โอ้โห
สองนาทีแล้วมั้งสองนาทีแล้วยัง
ครับได้ยังฮะ
แข่ง
อันนี้เดี๋ยว
ได้ยังฮะ
กับเวลาสุด
ขออนุญาตปิดนะคะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวปิดให้ เดี๋ยวปิดให้ครับ
ค่ะ
ปึ๊บ อันนี้ก็หนึ่งร้อยมลเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ๆฟองนับไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะนิดหน่อย
ไม่เป็นไรครับ
เขาเป็นคนละเอียดเนาะเออ อ่ะ เทลงไปหนึ่งร้อยมลเรียบร้อย
เปิดเครื่องเหมือนเดิมเลยค่ะ
ครับผม
ครับผม
อันนี้เปิดแรงนิดนึงครับ
แรง
เปิดสุดเลย
อ๋อ
อันนี้ต้องสุดเลย
อ่า
ครับ
มันก็จะไปเพิ่มอากาศเข้าไป
เพิ่มอากาศเพิ่มออกซิเจนเหมือนกัน
อ่า
ให้กับตัวเครื่องดื่มของเรานะฮะแล้วก็ระยะเวลาเท่ากันไหมครับ
ก็ใกล้เคียงกันครับ
ประมาณสองนาทีเนาะ
ใช่
ค่ะประมาณนั้น
ประมาณสองนาทีเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ครับผมเอาละ
เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่าเนี่ยมันจะค่อยๆแบบเหมือนมีอากาศเข้าไปแล้วก็ค่อยฟูขึ้นมาเรื่อยๆกาแฟมันก็จะมีความนุ่มละมุนมากขึ้น
อืม ครับ
คล้ายๆพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเบียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมมันก็จะมีความนุ่ม
โอ้ ครับผมมันก็จะมีความนุ่มมากขึ้น
ใช่ใช่
ครับ นี่
ระหว่างสองนาทีนี้
ครับ
บูธ Full Overlap อยู่ตรงไหนนะครับ
เออนี่
อยู่ ทางด้านนี้ค่ะติดกับเสา
ด้านนี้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 
อ๋อ
อ่าด้าน
นะฮะสังเกตง่ายๆ คือแบรนด์นี้ก็จะแบบเหมือนกับเป็นห้องทดลอง
อ่
ใช่ค่ะ
เป็นแบบห้องวิทยาศาสตร์
า
ก็จะมีอุปกรณ์อุปกรณ์บิ๊กกงบิ๊กเกอร์อะไรแบบนี้นะครับ ตกแต่งอยู่แล้วก็เป็นอุปกรณ์ในการใช้ด้วย
นี่น่าจะได้แล้วนะคะ
นะครับตอนนี้ได้หรือยังเอ่ย
ได้แล้วใช่ไหมโอเคโอเค
โอเค
ได้แล้วครับได้แล้วครับมาเอาละมาถึงขั้นตอนต่อไปครับ
ปิดปิด
ทีนี้ก็เราจะเทส่วนผสมสองอันเข้าไปในแก้วครับแค่นั้นเองง่าย
ครับ
ๆ ครับ ก็คือเอาอันนี้เทเข้าไปก่อน
ต้องเทพร้อมกันไหมครับคุณบอล
ไม่ไม่ต้องพอ
อ่ะ
ไม่ต้องพร้อมก็ได้
อ๋อ
มีอุปกรณ์ให้ด้วยในการกรอง
ค่ะ
หมดเลยใช่ไหมฮะ
หมดเลยครับ
อันนี้เป็นการกรองอะไรครับคุณนุ๊กครับ
อันนี้คือกองตัวเอ่อมันจะมีตัว magnetic stirrer อะค่ะ ที่เป็นตัวแม่เหล็กในการเอ่อกวนสาร
อ่า ครับผม
ค่ะ เราจะกรองตัวนี้ออก แล้วก็กรองพวกเอ่อพวกฟองที่มันเป็นฟองหยาบอะค่ะ ออกไป
อื
ใช่
ม
ค่ะ แล้วก็น้ำแข็งที่เราใช้อะค่ะ เราจะเลือกใช้เป็นน้ำแข็ง
ครับ
อ๋อ
กลม เพราะว่าตามหลักอะค่ะ น้ำแข็งกลมอะมันจะละลายช้ากว่าน้ำแข็งปกติทั่วไป
อืม อ๋
มือขวาแล้วกัน
อ่า มันก็จะทำให้รสชาติของเครื่องดื่มอะค่ะ
อ
เอ่อ มันจะยัง เอ่อ ไม่จืด ไม่จืดจาง
ครับ
รสชาติเขาจะเก็บได้ครบถ้วน
ครับ
เหมือนคงรสชาติของเขา
ใช่
ได้นานมากขึ้น
ใช่ค่ะ
อืม นี่ครับ โอ้โห ละเอียดละออพิถีพิถันในการทำน่าดูนะครับ
เอ่อ
เทได้เลยค่ะ
บอกเอาไงฮะบอกเอาได้
ตรงฟองนี่คือยังไงฮะ
อ๋อโอเคโอเคใส่ไว้เหรอ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ก็ top ไปบนด้านบนก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใส่ไว้เหรอ
พอพอแล้วก็ได้ค่ะ
อ่ะ
พอแล้วโอเค
ครับผม
ค่ะ
เอาล่ะ
อ่า
อันนี้คือเรียบร้อยหรือยังครับ
อันนี้คือเรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ขอชื่อเมนูอีกครั้งหนึ่งฮะ
เมนูนี้ชื่อ
จากอัพครับผม
อ๋อ
อ่ะ
นะครับพูดเล่นพูดเล่นนะพูดเล่นนะขอชื่อเมนูอีกครั้งหนึ่งฮะ
ค่ะ เมนูนี้ชื่อเมนู Rum and Roll ค่ะ
Rum and Roll นี่นะฮะอ่ะขออีกทีหนึ่งฮะเมนูนี้ชื่อว่า
Rum and Roll ครับผม
โอ้โห เป็นไง
สามารถติดตามได้ที่บูธตรงนี้นะครับผม
เนอะ
Global Lab นะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงไปก็ถอดใส่ชุดกาวแล้วเดี๋ยวไปยืนเดี๋ยวไปยืนด้วย
สุดยอด เอา
ดีเลย
แบบนั้นเลยที่เขายินดีนะ คุณจะไปไหมล่ะ เราเตรียมชุดกาวไว้คุณเรียบร้อยแล้วนะ
โอ้โห
นี่เรารู้ว่าคุณอยากจะไปอยู่ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวทีนี้ยังไงฮะเดี๋ยวเราจะมีการเสิร์ฟใช่ไหมฮะให้กับทุกทุกๆท่านได้ลองชิมกันด้วย
ครับ ตายแล
ว่าเมนูนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเฮ้ยหรือว่าคุณจะลอง
้ว
test ด้วยของคุณเองก่อนไหม
ผม test เลยเหรอ
อ๋ออันนี้เรามีเรามีเป็นแก้วแก้ว test ให้ลองไหมลองไหม
อ๋อ ได้ได้
ครับอัพเตรียมแก้วมาไหมฮะ
ควรจะ
เตรียมแก้วมาไหม
ไม่ไม่ได้เอามาเลยครับ
อ๋อไม่ได้เอามาครับปกติมีแก้วกี่ใบครับ
มีแก้วใบเดียวเลยครับ
จะได้เทใจให้หมดเลยครับ
แต่แก้วผมหายบ่อยเหมือนกันนะ
เอาล่ะครับ แต่เดี๋ยวนี้คุณมีแก้วที่มีชื่อตัวเองแล้วนี่
ใช่ใช่ครับ
อ่า
แต่ก็แต่ก็ลืมไว้บ่อยอยู่ลืมไว้บ่อยอยู่ลืมไว้บ่อยอยู่
แต่แต่ก็ลืมอยู่ดีนะ โอเคอ่ะเดี๋ยวให้ให้อัพเขาลองดูให้อัพเขาลองดูดีกว่านะครับว่า
ครับ
เมนูนี้นะฮะ Rum and Roll ที่เขาได้รังสรรค์ขึ้นมาด้วยฝีมือของตัวเองเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ตื่นเต้นเลยอะทำเองกินเองแบบ
นะฮะ ตื่นเต้นเลยนะฮะ ครับลองดูฮะโอ้โห นี่เหมือนดื่มเป็นจอกเลยนะฮะ <laughs> ยกมาเหมือนดื่มเป็นจอกเลย
อืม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 
เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างฮะ
อืมอืมใช่แต่ว่าพอพอมันพอว่าพอมันมีนมอ่ะทำให้กินง่าย กินง่าย
อืม
กินง่าย แล้วก็
ครับ
สำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ไม่ไม่ชินละกันไม่ชินกับกาแฟที่มันเป็นแบบว่า
ครับผม
มีความ ferment มีความแบบว่า มีความแบบมีกลิ่นแบบกลิ่นแบบบาเรลกลิ่นแบบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะทำให้กินง่ายขึ้น แล้วก็บวกกับการที่เอาไปใช้ magnetic stirrer
เออใช่
ครับ
มันมันแบบมันเนียนเหมือนครีมเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเอออร่อยอร่อยครับ
อืม อร่อยเลยใช่ไหมฮะ นี่นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเชื่อว่าอยากชิมไหมทุกคน อยากไหมถ้าอยากปรบมือหน่อยฮะปรบมือหน่อยครับนี่เดี๋ยวเรานะครับให้เทเสิร์ฟแล้วเดี๋ยวให้ทุกท่านได้ลองชิมกันดูนะครับอ่ะเดี๋ยวเรียนเชิญนะครับ
ถ้าผมเทเสิร์ฟอะมันอาจจะ
อ่ะมาเดี๋ยวให้ให้
อาจจะหก
อ่ะให้ให้คุณบอลให้คุณบอลแล้วกันให้คุณบอลให้คุณบอลนี่นะฮะยากไหมครับถือว่ายากไหมจริงๆการทำเมนูกาแฟที่เป็นแบบแก้วโปรดของเราเนี่ยนะฮะสำหรับอัพนี่ถือว่ายากไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเทให้
คือ เรียกว่ายากไหมผมว่ามันก็มีความยากของมันอยู่แต่ว่า
อืม
ถ้าอย่างมางานอย่างเงี้ยเรารู้เลยว่าทุกๆคนที่มางานในวันเนี้ยแล้วก็หลาย
ครับ
ๆ คนที่มาเปิดบูธทุกคนมี passion เรื่องกาแฟหมดเพราะฉะนั้น
อ่าเป็น coffee lover อยู่แล้ว
อืมเพราะฉะนั้นการทำการทำกาแฟผมอาจจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช้คำว่ายากแต่น่าจะเป็นคำว่า
ครับ
passion มากกว่าในการทำแล้วผมเชื่อว่าทุกแก้วที่ทำออกมาทุกคนตั้งใจ
อืม เนาะทุกคนก็จะแบบมีความตั้งใจในการที่จะรังสรรค์ออกมา แล้วก็จริงๆในเรื่องของกาแฟเนี่ยมันมันเป็นเรื่องความชอบของแต่ละคนที่มันแตกต่างกันอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลิ่นเรื่องของรสชาติเรื่องของเมล็ดกาแฟหลากหลายสายพันธุ์นะครับในแก้วที่สองแล้วนะครับตอนนี้นะฮะเขาเริ่มแบบว่าเริ่มเพลินๆแล้วว่าตอนนี้อัพเริ่มเพลินๆแล้วว่าเช้านี้ทานกาแฟมาหรือยัง
อยากชิมอยากชิมทานแล้วครับ
เขาทานมาแล้วด้วย
แต่เรามาทานที่นี่ครับผมเพราะเราจะพลาดไม่ได้ครับงานกาแฟนะฮะ
อ่า ครับมีกี่วันนะมีกี่วันนะ
วันนี้ถึงวันที่ 10 กันยานะครับผมก็วันนี้เป็นวันแรก
ครับผม วันนี้วันแรกเลย
โอ้ดีใจมากครับที่ได้มาวันแรกเลยครับ
ต้องเป็นคุณเท่านั้นนะจริง
โอ้ย โหเป็นผมอะไรเลยเหรอ
ๆ ครับ แล้วก็เชิญชวนเนาะสามารถมาได้ทุกวันเลยตลอดทั้ง
ครับผม ครับ
10 วันคือมีที่ชั้น M เจริญนครฮอลล์ด้วยนะฮะชั้นหนึ่งรัชดาฮอลล์แล้วก็แบบอยากได้บรรยากาศแบบริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อ่า
ที่ชั้น G River Park ก็มีด้วยนะ
เมื่อกี้ผมแอบไปเดินดูมาแล้ว
ครับ
บรรยากาศดีมาก
จริง
คือผมอะเดินผ่านอยู่แล้วผมก็แบบอุ้ยข้างนอกจัดอะไรอะเราบอกว่ามีความเป็นแบบ
อ่า
food truck food truck นิดนึงแต่เป็น coffee truck เนาะใช่ไหมฮะก็ผมว่าบรรยากาศไปช่วงแบบเย็นๆครับ
ครับ แล้วเดี๋ยววันที่สามไงนะฮะ
เดี๋ยวมีพี่แมนกับน้องเบนมา
แก๊งคุณแก๊งคุณใช่ไหม ใช่จะมาด้วยนะฮะก็อย่าลืมมาเจอเจอกันได้อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราเสิร์ฟเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้นะครับน้องอัพของเรานะครับ
อุ้ย ได้ครับ
ด้านหน้านะฮะเสิร์ฟให้กับท่านคณะท่านผู้บริหารเลยนะฮะ
ให้ผมเสิร์ฟใช่ไหมฮะ
นี่
ก่อนนะ
เรียนเชิญครับเรียนเชิญเลยนะครับ
ก่อนนะครับ
นี่ก็เป็นหนึ่งเมนูทอดอ่านะฮะเดี๋ยวมีโอกาสได้พูดคุยกันด้วยวันนี้นะฮะกับร้านอรุณคาเฟ่นะครับ วันนี้มาร่วมออกบูธด้วยนะ อยู่ในงานของเราด้วย เดี๋ยวรบกวนยืนชิดกันนิดนึงนะฮะอาจจะต้องมีการซ้อนไหล่กันเล็กน้อยนะครับเพื่อให้พี่ๆสื่อมวลชนของเราได้เก็บภาพ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับเหล่า Coffee Lover นะครับได้มารวมตัวกันสำหรับใครที่อาจจะไม่ใช่เป็นสายที่ชื่นชอบกาแฟเนี่ยก็มาร่วมงานเราได้เช่นเดียวกันนะฮะมีเป็นเครื่องดื่มอื่นๆนะฮะหรือว่าจะเป็นขนมเบเกอรี่ต่างๆ อย่างครัวซองก็จะมีเมนูพิเศษสำหรับใครที่ชื่นชอบด้วยนะฮะ
ขอมือลงอีกทีหนึ่งครับเอาวิดีโอ เอาวิดีโอครับ
นอกจากนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นสมาชิกของวิสนะครับแล้วก็มีวันสยามซูเปอร์แอปนะครับคุณมาช็อปในงานนี้จะมีแต่ความคุ้มแน่นอน รับทาง Extra 20 WIZ Coin นะครับ แล้วก็จะมีสิทธิพิเศษอื่นๆ ส่วนลดเครื่องดื่มทันที 50 บาทนะครับ ผ่านวันสยามซูเปอร์แอปนะครับ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นอีกเพียบเลยฮะเราต้อนรับทุกท่านด้วยความสุขแล้วก็กลิ่นน้ำหอมแบบนี้